สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวการ์ดไฟท์แวนการ์ดอีกแล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้ฮะเป็นชุด Character Deck นะครับหรือว่า deck กล่อง ห้าสิบเก้า บาทที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าโอ้โห ทุกคนที่เป็นติ่งคาเงโร่หรือติ่งน้องไคเราเนี่ยน่าจะชอบมากๆนะครับเพราะนี่คือ Character Deck ของ clan คาเงโร่สายโอเวอร์ลอดนั่นเองนะครับนี่ฮะห้าสิบเก้า บาทนะครับผม deck มังกรเพลิงแห่งวันสิ้นโลกคาเงโร่ครับคือ deck ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเป็น deck ที่ไว้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นเก่าที่ต้องการเก็บการ์ดด้วยนะแล้วก็ ทางแวนการ์ดไทยแวนการ์ดคลับเนี่ยนะครับได้ทำการ reprint ออกมาในราคาที่ถูกแล้วก็ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถเริ่มเล่นได้เลยนะครับก็เอาไปลองเล่นกันได้เลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผู้เล่นเก่าใครที่อยากเก็บการ์ดเนี่ยซื้อกล่องนี้ได้เลยนะครับสองกล่องบอกเลยว่าโหดจัดๆนะครับบอกเลยว่าโหดจัดๆแล้วก็เอาไปเติมกับของของเสริมอะไรอย่างนี้นะก็จะแข็งแกร่งมากเลยนะครับสำหรับคาเงโร่ก็เติม g bt สิบสาม นะจ๊ะ สี่กล่องก็จะเล่นได้เลยนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็เติมพวกซีเกนเบิร์กอะไรอย่างนี้จาก G Zone อะไรอย่างนี้นะครับก็ เดี๋ยวถ้าอยากให้ใครอยากให้ผมแนะนำก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดแบบ จัดเต็มไว้ให้นะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรามารีวิวกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Kids and Kids เหมือนเดิมเลยนะครับที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวกันก่อนเลยนะครับก็สำหรับชุดนี้นะเราจะวางขายนะครับในวันศุกร์ที่สี่กันยายนนั่นเองนะครับเพราะงั้นใครที่ตั้งตารอก็รอสอยกันได้เลยนะครับเพราะงั้นครับเพื่อนๆครับถ้าใครอยากรู้ว่าในนี้มีอะไรเนี่ยเราก็ไปดูกันก่อนได้เลยนะครับแบบพอแบบเพื่อนๆรู้ปุ๊บเอ้ยใบนี้ดีใบนี้หายากใบนี้อยากได้นะครับใบนี้ขาดพอดีก็ซื้อในอันนี้ได้เลยนะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะสำหรับ ซี ดี สามสิบนะครับ ซี ดี สามสิบนะฮะ นี่ฮะ deck พร้อมเล่นนะครับเริ่มเล่นได้เลยนะครับแถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่องนะครับน่าจะเป็นตัวนี้โอลอดนะครับตัวนี้ก็คือ The Legend นั่นเองนะครับผม ข้างกล่องก็จะเป็นรูปของนิฮาเลมกับคอนโร นะครับแล้วก็ เป็น Vortex นะเป็น Vortex ตัวเปิด G-Zone สมัยก่อนที่ใช้กันบ่อยนะฮะ โอเคครับก็เหมือนเดิมครับช่องทางการติดตามครับทางช่องทางการ์ตูนคลับนะครับการไฟเป็นการเรารับชมได้ที่ช่องทางการ์ตูนคลับนะครับ ไลน์ ที วี ครับ Kids and Kids แล้วก็ YouTube Kids and Card Channel นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ครับจะอัพตอนใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับและใน ไลน์ ที วี ครับ อัพตอนใหม่ในทุกวันเสาร์นั่นเองนะครับผม โอเคฮะเพราะงั้นครับในเมื่อเรารู้แล้วฮะเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะครับเอาว่าเวลาแกะนะครับเวลาแกะเนี่ยทุกคนนะก็แกะง่ายมากนะครับผมนะฮะผมบอกเลยว่ากล่องแบบนี้เนี่ยค่อนข้างทำให้เราแกะง่ายครับเดี๋ยวเขาจะติดสกอตเทปไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ทำการแงะมันออกมานะฮะแงะมันออกมาเลยนะครับผม เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแกะแบบเรียบร้อยนะครับผมแกะแบบเรียบร้อยก็จะเอ่อทำตัวเป็นเด็กดีนิดนึงนะแต่ว่าถ้าคนไหนรีบก็ฉีกออกไปได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะกล่องก็จะเละนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราจะแกะแบบเรียบร้อยนิดนึงนะครับผมเพื่อให้กล่องเนี่ยอยู่ยงคงสภาพเดิมนะฮะ <laughs> อ่าสำหรับตอนนี้ครับใครอยากให้ดูอยากดูรีวิวอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับถ้าผมหาของได้ผมจะหาของมาให้รีวิวกันนะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนมาแล้วครับนี่แกะมาแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยครับแกะมากล่องฟรึบนี่ฮะโอ้โหมี เลจินนี่มันสวยจริงๆนะมันสวยงามงามแท้รามตะลึงมันมีเจ็ดแสงแมลงเจ็ดสีจริงๆนะฮะแล้วก็ถอดนี่ก่อนเลยครับมีชื้อถอดอย่างเงี้ยทุกคน เขาเรียกว่าที่คั่นการ์ดเนาะอ่ะถอดไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องออกนะ เอาละฮะเป็นการแกะกล่องที่ realistic ที่สุดในโลกนะครับเริ่มกันเลย Dragonic Overlord The Legend นะครับผมทำไมต้องทำ accent ขนาดนี้ด้วยนะตัวนี้ skill ครับบอกว่า หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ Generation Break สอง ครับหรือว่าจะทำงานได้เมื่อมีการ์ดใน G Zone หงายหน้าทั้งใน G Zone และบนสนามรวมกันนะครับสองใบนะ ก็ Counter Blast หนึ่งครับเรื่องทีการ์ดเกรดสามเผ่า Flame Dragon บนมือคุณหนึ่งใบครับ Flame Dragon เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Overlord นะที่เป็นเกรดสามมันก็ใบอื่นก็มีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับตัวมันครับบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน เกรดบวกหนึ่ง Drive บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ได้ text auto นะหนึ่งครั้งต่อ turn ครับทิ้งการ์ดสามใบเมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี rear ครับ สามารถจ่ายห้า cost ถ้าจ่าย stand ตัวมันนะครับผมคือแบบว่าได้ drive บวกหนึ่งด้วยนะ ก็คือเช็คได้ triple drive อีกรอบหนึ่งนะครับสุดยอดไปเลยงั้นต่อไปครับ skill auto ครับ Counter Blast หนึ่งและ Soul Blast หนึ่งครับเมื่อมาสู่เข้าสู่ช่องแวนการ์ดนะครับสามารถจ่ายค่า cost ครับถ้าจ่ายครับเปิดห้าครับเอาการ์ดเผ่า Flame Dragon ไม่เกินหนึ่งใบครับขึ้นมือแล้วก็สลับกองนะฮะในกล่องนี้ให้มาสองใบเลยครับเป็นฐาน The Legend นะครับในสมัยนั้นนี่บอกเลยว่าโหดมากๆนะและตัวนี้ครับสมัยที่ G Guard ยังไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้คือแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีฮะ นี่คือราชันมังกรเทวะนูเวลวาร์กให้มันที่สองใบนะครับนูเวลวาร์กเนี่ยเป็นตัวปิดที่โหดที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับเพราะ skill ของเขาคือ Generation Break สองครับ Counter Blast หนึ่งครับเอ่อเลือกหงายตัวมันเองนะที่คว่ำอยู่บน G Zone นะครับแล้วก็มันได้รับเทคครับในการต่อสู้ที่มันโจมตีแวนการ์ดเนี่ยคู่แข่งไม่สามารถ call เกรดหนึ่งจากมือลงช่องการ์ดได้ครับหรือก็คือห้าม call พี จี นั่นเองนะครับแล้วความสามารถ continue ใน turn คุณนะครับถ้าแวนการ์ดบน damage zone คู่แข่งมีห้าใบหรือมากกว่านะครับ trigger ไร้ผลนะฮะ พูดง่ายครับตีปุ๊บ Final Heal ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมตีปุ๊บ Final Heal ดับนะแล้วก็ห้าม พี จี ผมบอกเลยว่ายุคที่ไม่มี G Guard เนี่ยการเอาเกรดสี่ตีแล้วห้าม พี จี ผมบอกเลยจุกนะฮะบอกเลยว่ายุคนั้นเนี่ยโหดมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับต่อไปครับเกรดสี่ตัวเปิดนะครับเป็นตัวเปิด stride ของเราที่ตอนนั้นก็หายากพอสมควรนะ แล้วแบบตอนนี้ก็ยังใช้เปิดได้นะครับแต่ก็มีตัวที่ดีกว่านี้ก็เหมือนกันครับแต่ว่าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับมังกรจักรพรรดิผู้พิชิตสวรรค์ Vortex Design นะครับ skill ครับเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone หงายหนึ่งใบครับไม่จำเป็นต้องหงายตัวมันเองนะหงายอะไรก็ได้นะครับผมเมื่อมันตี hit van เออไม่จำเป็นต้องตีฮิตนะครับเมื่อมันตี van นะครับสามารถจ่าย cost ครับถ้าจ่ายเออมันได้เทคนะครับผมเออเมื่อตีฮิตนะฮะเมื่อตี hit retire rear guard เกรดสองหรือตามความเขาแข่ง ตามจำนวน Flame Dragon บนช่อง van นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง สมมุติคุณมีฐานเป็น Overlord the Legend นะครับ stride ตัวนี้ลงมาครับนะ ปึ๊บ ตี hit van ฝั่งนู้นนะ เราจะได้ retire ตาม Flame Dragon ในแวนการ์ด การที่เรา stride เนี่ย เราได้รับเอ่อ เราได้รับแวนการ์ดมี สอง ตัวนะครับ ไม่เชิงมี สอง ตัวหรอก คือมันมีตัวเดียวแหละ แต่ว่ามันจะได้รับ สอง ตัวนั้น ได้รับชื่อ มันคือมี สอง ตัวแหละ โอเค ผมพูดไม่เคลียร์เองนะฮะ เอาเป็นว่ามี สอง ตัวแล้วกันทุกคนนะครับผม มันคือได้รับชื่อของ สอง ตัวนี้เลยนะ การ stride คือการบวกนะฮะ คือการบวกชื่อเข้าไปนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เราจะมี Flame Dragon สองใบครับ พูดง่ายเราตีฮิตปุ๊บเลยใช้ได้สองใบนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าโกงมากยุคนั้นนะ ไม่มีใครปล่อยฮิตนะครับ ถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าแบบ บอร์ดยิ่งน้อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าปล่อยฮิตทีมีจุกเหมือนกันนะฮะ มีจุก มีจุกนะฮะ ต่อไปครับผมยุค Legion เฟื่องฟูของ Overlord ต้องมีตัวนี้แน่นอนครับ มังกร เอ่ออะไรวะเนี่ย จากพระมังกรไหนะครับ Dragonic Overlord The Greato นะครับ Legion สองหมื่น กับ Neo Flame นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวกันต่อไปนะครับ skill ครับ Counter Blast หนึ่ง และทิ้งการ์ดมือคุณ สอง ใบครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี rear ครับ ถ้ามัน Legion อยู่สามารถ stand van ทั้งหมดนะก็คือ stand มันกับคู่ Legion มันนั่นแหละนะครับ ใช้ได้ turn ละครั้งนะ แล้วก็ auto Vanguard ครับ เลือก retire rear guard ของคุณที่เหมือนกับอยู่นี้บนช่อง van นะครับผม เมื่อมันโจมตีฮิตสำเร็จครับ สามารถจ่ายค่า cost ครับ ถ้าจ่ายเลือก retire rear guard ของแข่งหนึ่งใบนะฮะก็คือง่ายๆครับ เลือก retire rear guard เราที่เหมือนช่อง van ถ้ามา Legion อยู่เราสามารถ retire ตัวมันเองที่เป็นเกรดสามในช่อง rear หรือว่า Neo Flame ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อมันตีฮิตปุ๊บ ไม่จำเป็นต้อง hit van นะ hit rear hit อะไรก็ได้นะครับ สามารถจ่าย cost ครับ ถ้าจ่าย retire rear guard อีกฝั่งหนึ่งใบนะครับ ให้มาที่สองใบนะ ผมบอกเลยว่าเครื่องมันครบ เครื่องมันครบ โอ้โห ทุกคนครับ ไอตัวนี้เนี่ย Vanguard Zero กำลังมันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับผม นี่ยุคแรกเลยนะ สุดยอดครับ Amber Dragon Midnight ครับ แต่ไม่ใช่ Daylight นะ Midnight เนี่ยคว่ำหนึ่งครับ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ rear นะฮะ สามารถจ่ายค่า cost ครับ ถ้าจ่าย retire rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ให้ไปที่สี่ตัวนะ ยืนหมื่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย ไม่แย่ไม่แย่ ต่อไปครับ ตัวนี้ น้องชื่ออะไร เอ้า น้องชื่ออะไรก่อแห่งมังกรเพลิงบาครับเอ้ย ตัวนี้สวยว่ะนะค่อนข้างสวยเลยนะครับ เลือกการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่า เกรดสามคืออะไรวะ เกรดสามนะฮะ หรือสูงกว่าเผ่า Flame Dragon จะ drop หนึ่งใบครับ เอาไว้ใต้กองนะ เมื่อมัน intercept ครับ shield บวกหมื่นเซฟหมื่นห้านั่นเองครับ ตัวนี้ เราสามารถเก็บเกรดสามไว้ใต้กองได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะ โอเค สุดยอดครับ ต่อไปครับ นี่เลยทุกคนตัวเด็ดเลยตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้แหละครับ ตัวที่ตีเป็นแบบ เขาเรียกว่าต้องมีอ่ะ คือคาเงโร่ต้องมีอ่ะสาย Overlord นะครับเนฮาเลมครับ ใน turn คุณครับ ถ้า van ติด Overlord ครับ บวก สองพัน นะ แล้วก็ความสามารถ auto ครับ เมื่อ van เกรดสี่หรือสูงกว่าตีบวก ห้าพัน นะครับ พูดง่ายๆถ้าเป็นพวกซีเกนเบิร์กตีปุ๊บตีซีเกนเบิร์กตีสองครั้งอันนี้บวกหมื่นมันจะเป็นหมื่นเก้าแล้วก็ถ้า van ถ้า van เอ่อฐานเป็น Overlord ก็บวกสองพันเป็นสองหมื่นหนึ่งครับ ก็คือมันตีสองหมื่นหนึ่ง auto เลยนะ ถ้าแบบใช้กับพวกซีเกนเบิร์กนะ ถ้าใช้กับเกรดสี่ธรรมดาก็จะตีหมื่นหก auto นะจ๊ะ บอกเลยว่าโหจะจัดเลย คุ้มจริงๆ น้ำตาจะไหลเร็ว โอเค ไปต่อไปนะครับ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เคลียร์เคลียร์นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเริ่มที่จะ เต็มเฟรมแล้วนะฮะเพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถเห็นการ์ดได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับผมจะทำการเคลียร์ บอร์ดก่อนนะโอเคเสร็จแล้วมาเยอะตรงนี้นะลูกมาต่อไปเลยครับ Neo Flame ครับคู่ Legion ของ The Great เมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้นะครับ Neo Flame ทาง ซี ดี ให้มาที่สองใบเหมือนกันครับถือว่าดีนะครับตัวนี้ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับจนจบ turn ได้รับความสามารถ auto ครับ Counter Blast หนึ่งครับเมื่อ rear guard ของคู่แข่งในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ตก drop zone นะครับก็คือสมมุติมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ rear อีกฝั่ง ถ้า rear อีกฝั่งตายปุ๊บเราสามารถ Counter Blast หนึ่งนะครับเพื่อ retire อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังมันได้เป็นอย่างนี้ครับ สมมุติเรามี skill แบบเอ้ย retire ฝั่งนู้นไปหนึ่งตัวแปะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Neo Flame Skill ครับเขาหนึ่งแล้วก็ retire ตัวหลังได้ด้วยนะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็บอกเลยว่าเคลียร์ทั้งแถวเคลียร์ทั้งแถวอ่ะ พี่เผาทั้งแถวไอ้น้อง <laughs> ตัวเดียวมันน้อยไปนะครับตัวนี้ครับให้มาสี่ใบเลย Berserk Lord นะครับ Counter Blast หนึ่งครับ Generation Break หนึ่งด้วยนะจ๊ะอุ้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อแวนการ์ดเกรดสี่หรือสูงกว่าของคุณโจมตีนะครับสามารถจ่ายค่า cost ครับถ้าจ่ายปุ๊บเลือก retire การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบนะครับผมเมื่อเกรดสี่ตีครับคว่ำหนึ่ง retire เกรดสองหรือต่ำกว่าคู่แข่งเลยคือแบบโกงจัดนะไม่ต้องฮิตไม่ต้องอะไรเลยนะครับผม ต่อไปครับ Dragonic Burnout นะครับเมื่อก่อนเราเนี่ยใส่เยอะนะใส่ไปสี่ใบนะครับเพราะว่า skill ครับ Soul Blast นะเมื่อเข้าช่อง rear ครับถ้า van เป็น clan คาเงโร่ครับสามารถเลือกการ์ดที่มีคำว่า Overlord ในชื่อการ์ดจาก drop zone นะครับไม่เกินหนึ่งใบนะหนึ่งใบไม่ใช่ไม่เกินนะครับต้องเลือกหนึ่งใบนะครับขออภัยเอาไว้ใต้กองครับแล้วก็ ถ้าเอาไปไว้ด้วยวิธีนี้เนี่ย retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบพูดง่ายครับ Soul Blast หนึ่งเอา Overlord ไว้ใต้กอง retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะจ๊ะใช้ได้เมื่อตอนลงนะ โอเคต่อไปมาที่เกรดหนึ่งกันบ้างนะครับเกรดหนึ่งเรามีตัวเด็ดเลยตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะเด็ดดวงโปรงโป๊ะ หอกแห่งมังกรเพลิงทานะครับคว่ำหนึ่ง Soul Blast หนึ่งครับเลือก unit ใบอื่นไม่เกินหนึ่งใบครับบวก power สี่พัน แล้วก็ได้รับความสามารถครับ auto ช่อง van หรือ rear นะ เมื่อตี van นะครับเปิดห้าใบครับหาเกรดสามหรือสูงกว่าเผ่า Flame Dragon ไม่เกินหนึ่งใบครับแสดงนำขึ้นมือเลยนะสับกองอันนี้เป็นตัว search ที่ดีแล้วก็บวกพลังให้ดีมากเหมือนกันนะครับต่อไปฮะตัวที่เด็ดที่สุดบอกเลยเกรดหนึ่งที่เด็ดที่สุดให้มาสองใบครับคอนโรซื้อสองกล่องคือครบต้องมีครับต้องใส่สี่ทุกคนต้องใส่สี่ผมบอกเลยใส่สามก็ได้แต่ต้องใส่สี่ดีกว่า ขั้นต่ำสามเหมือนกันอ่ะผมบอกไว้เพราะว่า skill ครับ มันคือตัวโชว์เกรดสามอ่ะ เมื่อเมื่อมาลงใช่ไหมโชว์เกรดสามมือหนึ่งใบครับหา Overlord หนึ่งใบแล้วก็ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับประเด็นคือมันดีตรงที่ไม่จำเป็นต้องทิ้งเกรดสามใบนั้นด้วยนะทิ้งเกรดอื่นก็ได้ไงมันเป็นคอนโทรที่แบบมันคือตัวโชว์เกรดสามที่มันดีกว่าตัวโชว์เกรดสามปกติที่มันทิ้ง stride บางตัวนะครับก็ skill act ครับ retire ปุ๊บถ้า van ที่ติด Overlord ตีครับ หงาย dam สองคือตัวหงาย dam ทุกคนคือมันเก่งจัดถ้าแบบ stride ซิเกนเบิร์กก็ฮาร์เราเป็น Overlord ซีเกนเบิร์กตีตีสองทีหงายสี่ dam มาทุกคนเอาดิ คือโหดจัดครับต้องมีนะต้องใส่สี่ สามขั้นต่ำครับดีดีคือสี่นะอันนี้คือความคิดผมนะใครว่าไงบอกกันได้นะครับ ต่อไปครับ Dragon Partner Monica ตัวนี้ไม่เคยเห็นหน้าว่ะ เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ยลูก น่าจะเป็นโมนิก้าที่ตั้งแต่ภาคแรกแล้วอัปเกรดมาครับ มี Generation Break หนึ่งครับ เมื่อ unit นี้ boost ให้ Flame Dragon ครับ ตัวที่ถูก boost บวก สามพัน ก็คือ boost หมื่นตัว boost หมื่นนั่นเองนะ ถือว่าดีเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ ต่อไป พี จี เนาะสี่ใบใช่ไหมโอเค พี จี ตัวนี้ให้มาเป็นขออ่าน text นิดนึงนะครับ เอ่อ อ๋อ มีตัวนี้เหมือนกันถอเป็น พี จี แบบถ้ามีอีกใบหนึ่งใน drop ได้จั่วหนึ่งครับ พี จี จั่วหนึ่งนะ ก็เป็น พี จี ครับ ถ้ามีตัวมันอีกตัวนึงใน drop ได้จั่วหนึ่งใบครับ เมื่อใช้เสร็จนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Violence Violence Horn Dragon ครับ เมื่อตีครับ ถ้า van ติด Overlord บวก สามพัน ตัวนี้ตีหมื่นนะครับ เป็นเกณฑ์หนึ่งตีหมื่นก็โอเคเหมือนกันนะ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ถือว่าดีนะฮะ ถ้าใครไม่มีงบก็เล่นนี้ได้ นี่เลย ตัวเริ่มครับ Lizard Hero Undo นะ Undo เนี่ยคือไอตัว หกพัน ร่างแรกอะทุกคน <laughs> จำได้ไหมที่มันไม่มีเท็กซ์อะไรเลย ตอนนี้มันอัปเกรดมานะครับ จีแบ็กหนึ่งครับ คว่ำหนึ่งเอาเข้า soul ครับ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Overlord ไม่เกินหนึ่งใบครับ เอาขึ้นมือ อันนี้มันเก่งมากนะ คว่ำหนึ่งปุ๊บเอา Overlord เลยครับ คว่ำหนึ่งหาเกรดสามแต่ไม่ใช่เปิดห้านะครับผม เป็นแบบคว่ำหนึ่งหา Overlord เลยนะครับ ก็เลือกเอาระหว่างตัวนี้กับคอนโรนะ เลือกเอาเลยนะจ๊ะ โอเคครับ ต่อไปคริ ขออนุญาต trigger คริสี่ใบไม่มี ไม่มีเท็กซ์นะครับ ให้คีแปด draw สี่ แล้วก็ heal สี่ คือดีมาก ผมบอกเลย <laughs> กะเออ deck เนี้ยผมว่าครีแปดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ stand ก็ใส่ได้นะ stand ก็ใส่ได้ draw ก็ต้องมี คือส่วนใหญ่คาเงโร่เนี่ย ถ้าไม่ใส่ stand แบบไอ stand แปะกองอะทุกคน stand แปะกองแล้วติด bless เนี่ยมันก็ ก็ใส่คริแปดไปเลยมันก็โอเคเหมือนกันนะครับ อยู่ที่คนจัดด้วยฮะอยู่ที่คนจัดแล้วก็สไตล์การเล่นนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ซี ดี สามสิบ ชุดนี้ถามว่าคุ้มไหมตอบตรงครับ คุ้มชิปหายนะฮะ คุ้มชิปหายเลย เพราะว่าการ์ดที่จำเป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ นี่คือที่ต้องมีคอนโรนี่ฮะนี่ฮะเลมอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ แต่ว่ามีก็ดีนะครับ เอางี้ดีกว่า การ์ดที่ดีในนี้ที่ควรจะต้องมีอย่างยิ่งนะ อืมตัวเริ่ม โอเค คอนโรตัวเริ่มอะไรอย่างงี้ครบเนาะ อ่ะ ตัวเปิด stride ถ้าคนไม่มีนูเอวาร์กไว้อันหนึ่ง The Legend เป็นฐานถ้าเล่น Overlord ใส่ไว้หนึ่งใส่ไว้สี่ใส่ไว้อะไรก็ได้นะครับ โอเค The Great กับ Neo Flame อ่ะ ตามนี้ครับ นี่คือการ์ดที่ผมบอกเลยว่า ผมจะเรียง priority ก็คือลำดับความสำคัญนะครับ มากสุด การ์ดที่ดีที่สุดในอันนี้ที่ต้องที่แบบที่ให้มาแล้วดีมากๆสำหรับผมนะ ที่ให้มาแล้วแบบคุ้มค่าสุดๆเนี่ย ใบแรกเลยคือคอนโร คอนโลเนี่ยเมื่อก่อนเป็นการ์ดที่อยู่ตาม magazine หนังสือนะครับ เป็นการ์ดอยู่ตาม magazine หนังสือ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ซื้อนะครับ แต่มันเป็นตัวที่สำคัญมาก และตอนนี้จะไม่ต้องใส่สี่ถ้าเล่นสาย Overlord คุณจะเป็นต้องใส่สามหรือสี่เลยนะครับสำหรับคอนโรตัวนี้นะคอนโรเกตหนึ่งไง dam นะครับ เพราะ Overlord เป็น deck ที่ใช้ dam เยอะมากๆนะครับผมผมบอกเลยว่าใช้ไม่พอจริงๆอ่ะถ้าไม่มีตัวหงาย dam นะใส่สี่ไปเลยทุกคนที่ผมแนะนำนะครับ ถือว่าการ reprint ครั้งนี้คุ้มมากครับ มีตัวนี้คุ้มมากนะ นี่ฮาเลม มันคือเกรดสองที่เป็นตัวตี ที่เป็นตัวตีแล้วแบบว่ามันคือตัวหลักในการตีนะครับ มันเป็นแนวหน้าแผงหน้าในการตีเลยนะครับ ยังไงคุณก็ต้องมีตัวนี้ เพราะว่าถ้า van เราเป็น Overlord มันจะยืน base หมื่นหกหรือ สองหมื่นหนึ่ง ได้เลยนะครับผมเพราะงั้นไงก็ต้องมีนะฮะ ต่อไปครับ อ่า อันนี้จะเป็น priority รองแล้ว หรือว่าความสำคัญระดับรองนะครับผมก็คือถามว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเล่น Overlord เนี่ย ผมคิดว่านะ อยู่ที่ว่าเล่นสายอะไรมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ยังไง Overlord ที่ไอ้ที่สุดก็คือเป็น Overlord เอ่อ The Destiny นะครับผม Destiny เอ้ยใช่ The Destiny วะ เออลืมชื่อมันมันชื่ออะไรวะ โอ้ตายแล้วผมไม่ได้เล่น Overlord นานนะฮะ เอาเป็นว่าร่างที่อยู่ g bt13 นะทุกคนนะ ไอเกรดสี่ชื่อ The Purge ผมจำไม่ได้ว่าเกรดสามชื่อ Destiny หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม นะฮะ <laughs> แล้วแหละนะฮะผมใส่ฐานใหม่สี่อยู่แล้วนะ ฐานใหม่สี่แล้วก็อยู่ที่ อันเนี้ยอยู่ที่คนละ ฐานรองเนี่ย บางคนอะแบบผมอะใส่นี่สี่ The Legend สี่ หรือใส่สองใส่สองได้เหมือนกัน อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ทีนี้มันจะลิงก์กับเกรดสองถ้าเกิดคุณใส่นี่สองคือแบ่งๆกันอะว่าอยากได้ The The Great The อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ก็เกรดสองเราใช้พื้นที่ตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เกรดสองไอตัวนั้นน่ะในกล่อง บี ที สิบสาม ก็จะมีอีกนะครับผม แต่เกรดสองที่ดีมากที่ให้มาคือในฮาเลมกับเนโอเฟรมที่ใช้เผาได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเล่นสายเผาสาย van ลุกอย่างเดียวหรือว่าเน้นแรงทั้ง rear ทั้ง van แล้วก็หรือว่าเน้นเผาบอร์ดด้วยนะครับ คือดีมากๆ อันเนี้ยอยู่ที่เราจัดเลยครับ จัดได้หลายแนวมากสำหรับ Overlord นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ผมบอกเลยมันเก่งคนละแนว เก่งคนละเวลานะครับผมตามโอกาสที่ได้ใช้ เกรดสี่ตัวเนี้ย ถามว่ายุคนี้ดีไหม ผมตอบตามความจริงคือดี แต่ไม่เท่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่ไม่มี G guard คือมันเก่งสุดทุกคน มันห้าม พี จี trigger ไร้ผลครับ ยุคนี้ก็ดีครับ แต่ว่ามันจะมีถ้าโดนถ้าโดน G guard อะก็คือไม่ดีนะฮะ ก็คือยังไง G guard ก็น่าจะพอกันได้เนาะ แต่มันจะมีประเด็นนิดนึงครับ ถ้าเราเล่นยื้อยื้อยื้อจนแบบรู้แล้ว มันปาฮิวมาสี่อันแล้วครับ หรือว่ามันไม่มีฮิวเนี่ย การวัดใจครั้งสุดท้ายผมมองว่าตัวนี้เด็ดสุดนะครับ เด็ดสุดก็คือเอาวะ ห้าม พี จี อ่าฮิวไร้ผลเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีที่จะเสี่ยงในตอนสุดท้ายนะครับ ที่แบบมันเป็นมันคือ stride สุดท้ายทุกคนมันคือตัวปิดนะ มันคือตัวปิดชั้นยอดเลยนะครับ เพราะงั้นมีไว้ก็ดีสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปตัวเปิดตัวนี้ Vortex Vortex เนี่ย ถ้าเทียบกับไอ้นู่นที่อยู่ใน g bt สิบสาม ที่เป็นตัวเปิดใหม่เนี่ย ก็ Vortex จะดีกว่าตรงที่ไม่เสีย blast นะครับ จะดีกว่าที่ไม่เสีย blast แต่ว่า Vortex จะมีข้อจำกัดนิดนึงคือต้องตีฮิตเนาะ แต่มันก็ถ้าถามว่าคนงบน้อยเนี่ย แล้วถามว่า ผมควรใช้อะไรเป็นตัวเริ่มในการ stride ดี ผมคิดว่า Vortex คือการตอบโจทย์ที่สุด นะ เพราะ Vortex เนี่ยเป็นเริ่มต้นของผมเหมือนกันสำหรับคาเงโร่ในยุคที่ บี ที สิบสาม ยังไม่ออกนะ g bt สิบสาม ยังไม่ออกเนี่ยคือ stride แรกเป็น Vortex นะครับผมเพราะว่ามันหงายหงายตัวอื่นได้อะคือมันหงายอะไรก็ได้อะนะครับ ทุกคนมาเลยเป็นข้อดีด้วยแล้วก็ตี hit retire สองอย่างที่ทุกคนรู้กันนะจ๊ะนะ ตัวเริ่มครับ ผมมองว่านี่คุ้มมาก ส่วนใหญ่คนเล่นคาเงโร่ทุกคนได้รู้อยู่แล้ว เราใช้คอนโรที่ search หาเกรดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเล่นสาย Overlord แล้วอยากได้ make sure จริงๆ ผมแนะนำตัวนี้นะครับลิซ่าฮีโร่อันดูครับ skill เหมือนคอนโรเป๊ะ คว่ำหนึ่งเหมือนกันนะครับผม แต่คอนโรคว่ำหนึ่ง retire ตัวเนี้ยคว่ำหนึ่งเข้า soul ได้ soul ด้วยครับ แล้วได้ search โอเวอร์ลอดเลยนะ ก็เลือกเอาครับว่าจะ อยากได้เป็น พี จี กับเอ่อ G Guard ที่เป็น heal หรือว่าอยากได้เป็น Overlord เลยก็เลือกตัวเริ่มกันได้เลยนะครับ ตามความชอบส่วนบุคคลนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเหมือนเดิมนะครับอ่าอันนี้ก็คือแนะนำของเรานะฮะสำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัยหรือ trick การเล่นอยากให้ผมสอนอะไร คอมเมนต์กันมาใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคาเงโร่ผมค่อนข้างชื่นชอบ deck นี้แล้วก็ค่อนข้างถนัดมือพอสมควรนะ ถึงจะลืมไปบ้างแล้วเพราะไม่ได้เล่นนานนะครับ โอเค ก็ ย้ำอีกครั้งนะฮะ เราจะมีการขายนะครับ ซี ดี สามสิบ ในวันศุกร์ที่ สี่ กันยายนนี้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ก่อนจบครับ ขอบคุณทาง Kiss and Kiss สำหรับการส่งของดีๆ แบบนี้มาให้รีวิวกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานกันด้วยนะครับ อยากให้รีวิวอันไหนอีกก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ดึกแล้วทุกคนคือแบบมันง่วงมากเลยนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม รักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ แฮ่ ไปแล้วนะ ปิ้ว